หนูจัน วันนี้เซ็กซี่ขนาดนี้ พร้อมจะโดนชายรุฉีดยาไหมจ๊ะ
พร้อมมาหลายวันแล้วจ้ะชายรุ
ตั้งใจจะจัดหนักเต็มคาราเบล ถึงได้แต่งตัวเยอะยวนขนาดนี้
ก็รอชายรุมาหลายวันแล้ว อยากจะโดนฉีดยาจนแย่อยู่แล้วล่ะ
ชายรุอ่ะพร้อมจะฉีดยาหนูจันแล้ว ไป เราไปเข้าห้องดีกว่า
โอ๊ยชายรุอย่าดิจักจี้จังเลยโอ๊ย เสียวไม่ไหวแล้วชายรุ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละเชื่อฉันดิแม่มันก็ตายไปตั้งนานชายต้องเป็นสิทธิ์ของบ้านหลังนี้แกอย่าดื้อได้ไหม
แล้วทำไมยายถึงไม่ให้นารุออกจากบ้านเราไปสักทีอ่ะ ทั้งที่แม่ก็เสียไปตั้งนานแล้ว หน้าที่การเป็นพ่อเลี้ยงของนารุมันก็จบลงไปแล้ว ตอนนี้นารุก็คือคนนอก ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราอีก แล้วทำไมยายถึงไม่ให้นารุออกไปจากที่นี่สักทีล่ะ
แกเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องยุ่งเรื่องผู้ใหญ่เข้าใจไหม เด็กก็อยู่ส่วนเด็กฉันจะให้ใครอยู่ใครไปมันก็สิทธิ์ของฉัน แกไม่ต้องมาบอกว่าใครควรอยู่ใครควรไปฉันน่ะอายุปูนนี้แล้วฉันคิดเองได้
แม่ครับ อย่าทำรุนแรงแบบนี้เลย ที่ผู้การพูดก็ถูกนะครับ ผมมันแค่คนนอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย ถ้าผู้การไม่อยากให้พ่อเลี้ยงแบบผมอยู่ ผมไปก็ได้นะครับ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น แม่ผู้กันอ่ะก็เสียไปตั้งนานแล้ว ฉันอ่ะเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ในบ้านหลังนี้ ฉันจะพูด หรือจะตัดสินใจอะไรทุกคนต้องทำตามฉันเข้าใจไหมส่วนแกอีผู้กันถ้าแกทนอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แกก็ใส่หัวไปซะ
ถ้าอยากจะอยู่บ้านนี้ดีๆแล้วก็ ทำตัวให้มันดีๆหน่อย หนูผู้กัน อย่าดื้อกับพ่ออีก เข้าใจไหม พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าพ่อสามารถทำได้ทุกอย่าง ถ้าคราวหน้า ไม่ฟังพ่ออีก ไม่ใช่แค่แม่ที่จากผู้กันไป แต่พ่อ จะทำให้ยายหายไปด้วย จำไว้
นี่นารุจะทำอะไรคะ ผู้กันกำลังจะอาบน้ำนารุมาเดินตามผู้กันทำไมคะ
โหยผู้กัน พ่อแค่เดินตามนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปจ๊ะ แค่ขอดูนิดหน่อย ทำเป็นห่วงตัวไปได้
นารุเป็นบ้าไปแล้วหรือไงยิ่งอยู่ยิ่งนับวันยิ่งทำตัวน่ารังเกียจสิ่งที่นารุทำอยู่มันมากเกินไปเลยนะคะคอยดูนะสักวันผู้กันจะทำให้นารุออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้
ผู้กัน วันนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน มีเราอยู่กันแค่สองคน เดี๋ยวพ่อจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะ เกินกว่าคำว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง แล้วหนูจะรู้ว่าแค่เดินตามอะยังน้อยไป โอ้ย ผู้กันจะทำร้ายพ่อผู้กัน ทำร้ายพ่อ
ไอ้ผู้กัน ทำไมต้องทำรุนแรงกับพ่อเลี้ยงแบบนี้ด้วย ถึงรู้ว่าเขาจะเป็นพ่อเลี้ยงแกก็ตามแต่แกก็ไม่มีสิทธิ์ทำเขาแบบนี้เข้าใจไหม
ยายทำไมยายเปลี่ยนไปแบบนี้อะ ตอนที่แม่ยังอยู่ยายก็ไม่ชอบนารุเอามากๆแต่ทำไมวันนี้ยายเข้าข้างนารุทุกอย่าง เข้าข้างจนไม่ลืมหูไม่ลืมตาไม่ฟังว่านารุเขาทำอะไรกับผู้กันไว้บ้างอะ
หนูผู้กันก็โทษพ่อตลอดเลย พ่อแค่จะเดินมาคุยด้วยเฉยๆ หนูผู้กันก็ทำร้ายพ่อ แม่ดูสิผู้กันเป็นแบบนี้จะให้ผมทำยังไง
มันไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไงพ่อแม่มันตายไปหมดแล้ว นี่ใส่สันดานไม่เลวทรามเนี่ยวันนี้ฉันทำให้แกหลาบจำลุกเป่าเชือกมาจับมันมัดกับเสาฉันจะฟาดมันให้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ป้าจันทำอะไรครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเก่งป้าแค่คุยสนุกสนุกแบบครอบครัวจริงไหมผู้กัน จริงไหมผู้กัน
จริงค่ะน้าเก่งไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่คุยเล่นๆกันเฉยๆค่ะ
แล้วทำไมผู้การร้องไห้แบบนั้นล่ะ
เมื่อกี้ผู้กันเจอแมลงสาบในห้องน้ำกรี๊ดเสียงดังลั่นบ้านเลย พี่ก็เลยออกมาดู ไม่เห็นแมลงสาบเลยสักตัว ผู้กันกลัวแมลงสาบ ผู้กันตกใจมากเลยร้องลั่นบ้านเลย
เออเก่งมาได้ไงเนี่ย งั้นเดี๋ยวป้าไปหาน้ำเย็นๆให้เก่งกินกันดีกว่าเนาะไปกันดีกว่า
เราไปนั่งห้องแอร์ดีกว่า พี่มีเรื่องปรึกษาเก่งเยอะเลย
ไปกินน้ำกันลูก
ทำไมตั้งแต่แม่เสียไป ยายก็แปลกไป เปลี่ยนเป็นคนละคน พ่อเลี้ยงก็เหมือนจะทำตัวปีกกล้าขาแข็งในบ้านนี้ อย่างกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้าน ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูจัน วันนี้เซ็กซี่ขนาดนี้ พร้อมจะโดนชายรู้ฉีดยาไหมจ๊ะ
พร้อมมาหลายวันแล้วจ้ะชายรู้
ตามไปเข้าค่าย 2-3 วันน่ะ ตั้งใจจะจัดหนักเต็มคาราเบล ถึงได้แต่งตัวเยอะยวนขนาดนี้
ก็รอชายรู้มาหลายวันแล้ว อยากจะโดนฉีดยาจนแย่อยู่แล้วล่ะ ก็พูดกันมันตัวถ่วง ถ้ารู้ว่าชายรู้ว่าแซ่บและอร่อยกว่านี้หนูจันอ่ะให้ชายรู้มาอยู่บ้านนานแล้วล่ะ แต่ชายรู้อะทำตัวไม่น่ารักกับหนูจันเลย
เรื่องอื่นช่างมันเถอะ ชายรู้อะพร้อมจะฉีดยาหนูจันแล้ว ไป เราไปเข้าห้องดีกว่า
หนูจันก็อยากโดนฉีดยามานานแล้วเรารีบกันเลยดีฝ่าไป
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ผู้กัน เรื่องมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม วันนั้นผู้กันถึงได้ร้องไห้
อาเก่ง คือ
อารู้ทุกอย่างแล้วแหละ วันนี้ที่อามาที่บ้าน อาก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆระหว่างพี่ลูกกับป้าจัน อาก็ลองสังเกตมาหลายครั้งแล้วแหละ
โอ๊ยชายรู้ โอ๊ยชายรู้โอ๊ยอย่าดิจักจี้จังเลยโอ๊ยเสียวเสียวไม่ไหวแล้วชายรู้ จันเสียวจังโอ๊ย
ในเมื่อผู้กันรู้ความจริงก็ดีแล้ว ตอนแรกเนี่ยอาก็หนักใจเหมือนกันว่าจะบอกผู้กันยังไงดี
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะอาผู้กันรับไม่ได้เลยกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
ผู้กันไม่ต้องห่วงนะ อามีแผนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
นารุคะ ผู้กันพร้อมที่จะเป็นมากกว่าลูกสาวนารุแล้วนะคะ ผู้กันรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าใครใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ ต่อไป หนูจะเป็นลูกที่ดีของพ่อเลี้ยงนะคะ
ผู้กัน พ่อรอผู้กันมานานมากแล้วนะ พ่อรอมาตลอดเลย รอวันที่ผู้กัน จะเป็นมากกว่าลูกสาว มา ให้พ่อเจิมหน่อยเร็ว
ป้าจันฟังอย่างเดียวนะ ผมมีอะไรจะให้ดู
เก่งมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ป้าหรือเปล่าเนี่ย
ป้าจันก็ลองตั้งใจฟังดีๆสิ รับรองเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ไอ้น้อง ไอ้ลูกมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ลูกไอ้ชั่วมึงเอากับกูเอากับลูกสาวกูยังไม่พอมึงจะมาเอากับหลานกูเหรอไอ้ชั่วไอ้สารเลว
ยายทำแบบนี้ได้ยังไง ไอ้รู้มันเคยเป็นผัวของแม่ผู้กัน แล้วไอ้รู้มันก็เคยเป็นลูกเขยของยาย ยายแก่ขนาดนี้แล้วอะทำไมยายถึงไม่แยกแยะว่าอะไรควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
ทำไมฉันจะเอาไม่ได้ผัวแม่แกก็เหมือนผัวฉันแหมฉันใช้ผัวเดียวกับแม่แกมันผิดตรงไหนล่ะไงฮะผู้กัน
พี่รู้กับป้าจันเนี่ย ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเลยนะครับ ไม่น่าอยู่มาให้ลกโลกขนาดนี้ ผัวลูกสาวตัวเองแท้ๆ ก็ยังจะเอาลง แล้วทีนี้ป้าจันตาสว่างหรือยังครับ ว่าผู้ชายเนี่ย ใครให้มันเอามันก็เอาทั้งนั้นแหละ ไม่เกี่ยวว่ารักหรือไม่รัก ป้าจันคิดได้หรือยังครับ ว่าพี่ลุ มันไม่ได้รักป้าจันจริงๆ
รู้แกพูดมาดิว่ามันไม่จริงพูดมา
พูดความจริงนะครับพี่ลุ พี่ลุก็รู้นะครับ ว่าผมทำธุรกิจเติบโตมาขนาดนี้ ผมสามารถทำให้คนหายไป โดยถูกกฎหมายได้
พี่ไม่ได้รักแต่พี่ไม่มีที่ไป ที่พี่ยอมนอนกับป้าเนี่ยเพื่อแลกกับที่อยู่แลกกับเงิน ลองคิดดูสิ แก่ก็แก่เหี่ยวก็เหี่ยวย่นก็ย่น เหมือนศพอีกต่างหากน้ำเหลืองก็ไหล ถ้าไม่มีเงินไม่มีบ้านจ้างให้พี่ก็ไม่ยอมนอนกับมันหรอก
ยาย ยาย
ถึงพี่รู้จะสารภาพแล้ว แต่การกระทำที่พี่หลอกลวงทุกคน แล้วก็คิดจะข่มขืนผู้กัน ยังไงก็ต้องรับกรรม มาเอาตัวมันไป กระทืบมันให้สาหัสอย่าให้มันลุกขึ้นมาได้อีก
เก่งพี่ขอโทษ เก่ง เก่ง